อาจารย์จ้า
นะครับขึ้นเวทีลิเกนะครับไม่ธรรมดาลิเกคณะนี้ก็มีชื่อเสียงนะครับ ในอีสานใต้นะครับตอนนี้อันดับหนึ่งเลยลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับพวกเราก็ มีโอกาสได้มารับชมนะครับในหมู่บ้านนาตังหรือหมู่บ้านใกล้เคียงนับว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ
ในเมืองก็ลุงจิ้วพองจ้าបើចេះមានបនកុសលนอกจากកូនចៅនៅបានផងក៏អោយបនកុសលទៅដល់ម៉ែឪបងប្អូនដែលមកជួយបំពេញបំផលក្នុងថ្ងៃនេះផងចាក៏សូមអរគុណច្រើនច្រើនចា
ใหญ่เมืองก็อมจิ้ว บาทก็หาโอกาสรู้เรียแต่ทางกึดเธอบนมันกึด โมเจริญดองก็มันปรุนำรองตั้งแต่ชนะนี่บาทคือพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกัน บางโอนครุกเนี่ยบาท บัน คือดอกตาใหญ่กตัญญูกตเวทีไว้เกิด
เจ้าภาพเยอะนะครับงานนี้ ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพคนใดคนหนึ่งนะครับคือเจ้าภาพรุ่นหลานรุ่นลูกนะครับช่วยๆกันนะครับ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะเชิญเลยนะคะขอให้มีความสุขนะคะอนุโมทนาบุญค่ะ
ครับอ้าว เดินไปไกลๆหน่อยเดินไปไกลๆ ยอดกลุ่มเลยนะ แน่ บาโมกข้างกร้อยรูลิเกพอง
เยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากสุดยอดนะครับ ดีดีมากๆเลย เราคนชมท่านดีเลย ได้ชมได้ดู
โอเคครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ ครับผมมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ
รู้ว่า ขอยกรขึ้นพนมก้มเกศา น้อมคำนับกราบครูที่บูชาตามตำราสืบสร้างแต่ปางปาง
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
มีพระเทพพระปัญญาชาปฏิหารย์ที่มีสี่กอ ลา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  ลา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  ลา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 
จ้าจ้า ฮิฮิชิ ไอ้ใช่ใช่ใช่
โอดนาด้วยวันละนิด ก็เริ่มคิดได้จะซื้อมาสร้างสอง เรื่องสัพยาสร้างวัดกลอนโหนครพรนำเป็นตำรา ลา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  ลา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 
นะจ้านะจ้า มาแล้วเด้อ มาให้แม่เอ้ย
รู้การก่อชานี้ ก็เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษา เครื่องสถิติสีดีชวา ตามนาของโพธโพไทย
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เฮ้เฮ้ ชิชิ
เดิมลิเก
และช่วยปกป้องคุ้มภัยให้กับบรรดาลูกหลานนะครับและช่วย ดลบันดาลนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับและอีก หนึ่งฝ่ายนะครับที่ ลืมขอบคุณที่ไม่ได้นะครับก็คือแม่ครัวนะฮะ ก็ขอบคุณครับ ที่เลี้ยงดูปูเสือนะครับกับเราชาวคณะกันอย่างอิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่มาจากหลายๆสถานที่นะครับ ที่มาจาก หลายๆอำเภอนะครับบรรดาแฟนคลับนะครับมาจากหลายๆสถานที่นะครับ ที่คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับศิลปินทีมงาน ก็ขอฝากไว้ด้วยเชื่อเชียร์ครับกับทีมงานลิเก น้องใหม่นะครับ ลิเกสองสไตล์ลิเกก็ได้กันตรึมก็ดีกับทีมงานของลิเกมาตรฐานเพียบพร้อมกล้วยหอมบรรจงศิลป์สนใจ ที่จะติดต่อไปแสดงในงานของพระคุณท่านนะครับไม่ว่าจะงาน พิธีแต่ยังมีวันว่างอยู่หนึ่งวันนะครับคือวันที่หกนะครับ นะครับเจ้าภาพท่านใดนะครับที่จะจัดงานนะครับก็ วันที่หกนี้นะครับทีมงานของเรายังว่างอยู่นะฮะ ต้องการรับสมัครเจ้าภาพนะครับเป็นการด่วน
เชิญเชิญเอามาเลยเว้ย เอามาเลยเว้ย
เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ของหลวงหาร ให้พาร่างอะไรวิญญาณของเลไล ข้ามฝั่งเข้าสู่กัมพูชา ก่อนที่ตะวันจะตกดิน
ไทย
ใช่จะลุง
ให้ลากศพ ไปยังกัมพูชา อย่างศพหมาศพหมู
ใช่จะลุง
อย่างนั้นเราก็ไป
พวกเราเนี่ยจะนำแม่เนี่ย
เรา
พ่อมาก็ดีแล้ว พ่อจ๋า ตอนนี้ฉันได้พบกับเรไรเมียรักของฉัน เรไรเขาก็ตายแล้วพ่อ
จบแล้วพ่อจบแล้วครับเรไรก็ตายแล้วนะครับนี่แหละครับคนที่ศรัทธาด้วยความรักนะครับต้องมาจบชีวิตณที่ฝั่งประเทศไทยนะครับก็อาจจะเป็นเครื่องนะครับสอนใจนะครับเอาไว้เตือนอนุชนรุ่นหลัง นะครับจากในท้องเรื่องที่รักจากชายแดนนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่ได้ให้เกียรติต่อทีมงานการแสดงของลูกหลานชาวคณะนะครับมาทำการแสดงก็หวังว่าคงจะมีครั้งต่อๆไปนะครับคงจะมีโอกาสได้มาเคารพรับใช้นะครับทำการแสดงให้ได้รับชมกันอีกนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับก็จะมอบนะครับเป็นบทเพลงพื้นบ้านกันตรึมนะครับก่อนครับขอบคุณมากครับ
คนตรงเสียไม่เอาเนี่ย เออ โกนจงเลียไม่เอาเนี่ยเอ้ยตามฉบับว่าโบราณก็โกนจงเลียไม่เอาเนี่ยเอ้ยตามฉบับว่าโบราณเลียไม่เอาว่าครุสถานเนี่ยเอ้ยกรุบตรอกรุบเตร ในจบร่วง ถ้าเอ คนนี้ต้องเจ้าภาพเน ไงแน่โกนเมียนปรีน้อยโกนเมียนว่าเวทนาไงแน่โกนเมียนปรี โกนเมียนว่าเวทนาตรงเลียไม่เอาใจตาในเงยหอมตรอกว่าออกเร ขอเสียงหน่อยเร็ว เออตรูดเออ ครับ เช็ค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 อ่าตามแบบฉบับโบราณเลยเออเรื่องตรูดเออ ถ้าเอ ตรงนี้ตามแม่ครูเน่ เออ ฮะเออ คนต้องมาเนียแม่ครูแต่โมจุดลอช่วยลำคนต้องมาเนียแม่ครู แต่โมตรอดำต้องสลับเกรงพรุ่งพรำมาจูมจุกมาใหญ่ตา คนเนียฉบับโบราณเนี่ยน้อยจูนใหญ่จูนตาคนเนียฉบับมาโบราณจูนใหญ่จูนตาก็เตียงกระมงมาบอกนาคนต้องเลียหวันตรอกเร เออเออ ฮะเออเออ ไงเนี่ยโอนเมียนปริงบอยเมียนเวียนนาไงเนี่ยโอนเมียนปริง สมอาคุณ โอเนกันตีงมาเอ้ยกันตีหาเน่งเน่งนี่ไงกันตีมาเอ้ยกันตีเน่งเน่งบางโบนกดเวงนี่ไงกรุบตรับรุมเต ก็สดับกันตรึมโบราณก็ตามฉบับเอาฉบับแม่ก็สดับกันตรึมมาโบราณเนี่ยเออฉบับยั่วตีดเนี่ยเอ้ยรวดยั่วปะได้ทำไม เนี่ยรวดนายยั่วตีดนะ เช็ค ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย พระเอ ตนอดนะกันจันเจ๊เอ้ยยังไงลูกตุ้มจ่องตนอดแม่เนียงฟันจอดยังไงอ่อยโกนยกคลังคลัง กรุณาเจียเจียอยู่หน่อยก็ได้นะคลังคลังปัญชอดอ่อยโกนตัวยั่วปรังยังมาดปรังพเนก
เนียงตูจะทาตุยอนบเนียงตุยาตุยเนียงตุจะทาตุยเนียงตุยาบางสุขยาปูจะทาปูเนียงสนามปะได สนามเตียงตูรู้เตเนยจังเสนตามอะไร จังตูรู้เตเนยจังเสตามอะไรจะทาปูเนียงสนามปะไดสนามเตียงไอ้บาง กล้วยหอมขอลาหมดเวลา จ้า จำมาน้องพี่ ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน ลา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  ลาลา ลาลาลากล้วยหอมขอ ลา ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ចោភ្នំណឡងភ្នំមកត្រយនចោភ្នំបងឡងភ្នំចោភ្នំណឡងភ្នំមកត្រយនចោភ្នំបងឡងភ្នំតទូរណេដៃយំភ្នំអូនយ៉ាងបែកផ្សែងថាតលេណភងផាងក៏មាននាងអូនណថែងបងអើយថាតលេណភងផាងក៏មាននាងអូនណថែងភ្នំអើយបែបផ្សែងហៅមកហើយលំអើយបា។